สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ถึงป้าบุหลัน ประธานกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ป้าวิเคราะห์ได้ถูกทางแล้วครับ ผู้สูญเสียไม่ได้ให้ค่าอะไร กับนิทานนายแม่ เรื่องเล่า ไอ้หนุ่มรถไถ และคลิปนายซอ ที่บอกว่าถูกจ้างให้อุ้มน้องขึ้นเขาเลย ผู้สูญเสียและ เอฟ ซี ผู้สูญเสียรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องเท็จ หลอกลวง เอฟ ซี จำเลยเพื่อหาประโยชน์กับยอดวิว ถ้ามีจริง มาดามลาเต้และพวก คงเอามาให้จำเลยนานแล้ว นี่เหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบ วัน จะถึงวันที่ศาลนัดพร้อม พวกมาดามยังไม่เห็นขยับอะไรเลย ป้าบุหลันก็ทราบดีนี่ ว่าจำเลยเองก็ยังผิดหวังที่พวกมาดามลาเต้ไม่ได้มีคลิปนายซอจริง ที่ผมเอาเรื่องคลิปนายซอมาขยี้บ่อยๆ ไม่ใช่ว่าให้ค่าคลิปนะครับ แต่เป็นเพราะผมคิดว่า เอฟ ซี จำเลย เอฟ ซี มาดามลาเต้ และพวกยูทูบเบอร์มาตรฐานต่ำเหล่านี้ ควรตาสว่างได้แล้ว พวกนี้เปิดช่องมาเพื่อกรอกกระแส คดีน้องชมพู่ หวังแค่ประโยชน์จากยอดวิว สร้างคอนเทนต์เท็จ ใส่ร้ายป้ายสี แทบทั้งนั้น เลิกหวังลมๆแล้งๆ กับคลิปนายซอลวงโลกกันได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ เอฟ ซี จำเลยต้องอยู่กับความจริง เลิกให้พวก มาดามลาเต้ หลอกเสียที คดีนี้สู้กันด้วยความจริง สู้กันด้วยหลักฐานครับ เอฟ ซี จำเลยตาสว่าง มาดามลาเต้ หลอกลวง คลิปนายซอไม่มีจริง แฮชแท็ก คดีน้องชมพู่บ้านกกอก แล้วก็ได้มีการหยิบยก ข้อความ ทางฝั่งทนาย เอฟ ซี ประชาชน ได้มีการโพสต์ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า วิเคราะห์ วิแคะ ทำไมฝ่ายผู้สูญเสีย ถึงไม่เดือดร้อน กับเรื่องนิทานนายซอ กระทั่งโดนหมิ่นว่าเด็กที่ตายเป็นลูกชู้ ทำไมยังนิ่งอยู่ได้ เรื่องนี้ตอบไม่ยากเลยค่ะ เพราะนิทานนายซอ มันเห็นชัดแจ้งว่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีทางที่จะมีคลิป เห็นชัด นั่นโผล่มา เขย่านายแม่ นายพ่อ ที่ไหนได้ ดังนั้น นิทานนายซอ ไม่ก่อให้เกิดผล เสียกับพวกเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะคนที่เกลียด ฝั่งผู้สูญเสีย จะมีนิทานไหม เขาก็เกลียดอยู่วันยังค่ำ แต่ตรงกันข้าม นิทานนายซอกลับทำลายความน่าเชื่อถือของฝั่งจำเลย และสร้างปัญหาให้กับชื่อเสียงของทนายจำเลย นิทานนายซอทำให้หลายคนเคลือบแคลงใจว่า ต้องถึงขนาด แต่งเรื่อง เล่า ทำหลักฐานเท็จ นำความเท็จเข้าสู่ระบบขนาดนี้เลยหรือ เพราะช่วยสั่นคลอน ความน่าเชื่อถือของฝั่งจำเลยนี่แหละ ฝั่งโจทก์จึงนอนตีพุงสบายๆ ปล่อยให้เล่าไปเล่า แล้ว เอฟ ซี จำเลยแตกเป็นสองฝ่าย ตีกันเอง คนซื่อกับคนไม่ซื่อ ถ้าจำเลย หรือทนายจำเลย ขยับตัว รับว่าเชื่อนิทานเมื่อไหร่ จบเฮทันที นี่ก็คือข้อความจากฝั่ง เอฟ ซี ทนายประชาชนนะคะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า วิถีคนแพ้ มักกลบเกลื่อนด้วยการหาความสุข โชว์กลาง โชว์รวย โชว์สวยรอ ในใจทุกแทบเป็นบ้า ใกล้เข้ามาแล้วนะ อย่าเพลินจนลืมทนาย ต้องนัดแนะ พยานสู้คดี จะมีไหม หรือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จะรับสารภาพเสียเลย รู้แล้วรู้รอด ดีกว่าสู้แล้วไม่รอด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สันดานแท้ของมัน คนแบบนี้แก้ไม่ได้ด้วยสันดานมัน คอยดูเราจะได้เห็นภาพกีฬามันๆอีกแล้ว ไม่เคยมีเหมือนปมด้อยนะ คนเก่งเขามักไม่คุย คนคุยเขามักไม่เก่ง คนโง่เขามักอวดเบ่ง คนเก่งเขามักเจียมตัว เอาไปเลยครับล้านไลค์ กักขังเด็กทรมานจนตาย ต้องประหาร คนทำก็ต้องตายเหมือนเด็ก ผบ.ตร.เคยกล่าวไว้ว่า นอนเครียดต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า หมดคำสิเว้า กับพวกตัวเหี้ยแบบนี้ คดีทำร้ายนักข่าวก็แพ้ คดีฟ้องคุณอัจฉริยะหมิ่นประมาทก็แพ้ คิดไปเองทั้งนั้น ว่าฆ่าแน่ ทั้งที่ขี้แพ้ กรรมกำลังทำงาน กำลังตามคนที่ทำน้อง สู้สู้แม่สาใกล้แล้ว ที่เขาคนนั้นจะได้รับกรรม ผิดเต็มตัวแต่ชอบพูดแบบมัวๆ ทุกคดีถูกมัดไว้หมดแล้ว พอมีเงินก็คิดว่าค่าแน่ เงินซื้อได้ทุกอย่าง เงินร้อนได้มาจากการหลอกลวง แม่งทำลีลาขึ้นศาลคดีโน่นคดีนี้ ซื้อเวลาไปเรื่อย มึงรีบไปสารภาพ รีบรีบติด จะได้มีเวลา ออกทำมาหากิน ยื้อเวลาไปเรื่อย สุดท้ายก็ติดอยู่ดี ลิงตัวนี้แพ้กี่คดีก็ยังไม่ยอมรับความจริง จนถึงวันตาย สองคดียังแพ้ คดีนี้เบายังแพ้ ศึกใหญ่คดีใหญ่ มึงตายแน่ ไม่รอดคุกแน่ กูสงสาร เอฟ ซี ควายจัง ฮ่าฮ่าฮ่า หน้ามืด ตามัว โอนโอนโอน